จมแล้ว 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 โอ้ยสวิงสวิง เฮ้ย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 โอ้โหไอ้เงือกแดง โอ้ยมีลากมีลาก พาไปไหนครับลูกพี่พาไปไหนครับพาไปไหนครับพาไปไหนครับ นี่
สวัสดีค่ะ พบกับปันปันในช่องป่าเขาเราธรรมชาติกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ปันก็มาตกปลาคันไม้ไผ่กันอีกแล้วค่ะ นี่นะคะ อุปกรณ์ของเราตกปลาคันไม้ไผ่ไม่ต้องมีอะไรมากมายค่ะ ขอแค่มีคันเบ็ดกับเหยื่อนะคะ เหยื่อก็ ไส้เดือนค่ะ เนี่ยมีแต่คนถามเข้ามา ปันใช้ไส้เดือนนะคะ นี่อันนี้ปันหยิบให้ดูนะคะ ปันไม่ได้จะกินโชว์ค่ะ วันนี้ก็มากับตากล้องสองคนนะคะ ไม่รู้ว่าปลาจะกินเบ็ดปันหรือเปล่า เพราะว่าช่วงนี้อากาศหนาวเริ่มจะหนาวแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มีลมแรงด้วยค่ะบางทีอ่ะมันมีลมใช่ไหมคะ ปลากินไม่ทัน เอ๊ะหรือว่าอาจจะคิดไปเองก็ไม่แน่ใจนะคะ ไปเราไปตกปลากันดีกว่า ปลาก็ไม่ได้กินดีทุกวันนะคะบางวันก็ไม่กินบางวันก็ก็ได้ค่ะ ปลาละติด
อ๋อติด
เฮ้ยได้ได้ว้าว
อ๋อ ได้อะ
โถเอ้ย โถเอ้ย
ได้มาตัวแรกครับดู
ตัวแค่นี้เอาไปทำอะไร เดี๋ยวปันก็ปล่อยไว้ก่อนนะคะ เอ้ยหรือว่าเก็บไว้เป็นตัวประกันก่อน
เอาเก็บไว้ใส่สวิงเป็นตัวประกันกัน ตัวใหญ่มาเดี๋ยวเราปล่อยไป
เอาเป็นตัวประกันก่อนใหญ่มาแล้วค่อยปล่อย โอ้ยดีพาไปติดด้วย คุณรอดดา ให้ดูข้อปลาช่อนเบา
อืมอยู่ข้อปลาช่อนด้วย
นี
อ่า <laughs> มาอีกแล้วครับ
่ ปลาบิน ปลาบิน
ตัวแค่นี้แหละ
โอ้ย แต่ว่าตัวอ้วนนะแต่ว่าน้องตัวเล็ก โอ้ถ้าบ้านอยู่ใกล้ๆนะปันก็จะเอาไปปล่อยในบ่อตัวเองเลยอะ เก็บไว้ก่อนโอ้ไซส์เดียวกันเลยเป็นพี่น้องกันแน่ๆดูดิ ตอนนี้ปันก็จะย้ายที่แล้วนะคะเพราะปันรู้สึกว่าจุดนี้จะมีแต่ตัวเล็กแล้วตัวเล็กกวนเยอะมากกินแต่เหยื่อไม่ได้ตัวนี่ อันนี้ปันก็จะปล่อยก่อน ตัวประกุงตัวประกันไม่เอาแล้ว <laughs> ปล่อย
ปล่อยให้โตแล้วค่อยมากินใหม่นะ
ไม่กินแล้ว
<laughs>
โตแล้วมันก็มันก็ฉลาดแล้วไม่มาแล้ว ไปตอนนี้มันก็จะย้ายที่แล้ว อืม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อุ้ย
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 ว้าว
ว้าว
แหมยายที่มาก็ได้แล้ว
ย้ายที่มาแล้วครับโอ้ยมันอมมันอมแบบไม่จมเนาะ
ใช่ใช่ใช่ ทำให้ลุ้นทำให้ลุ้น
โอ้ยลุ้นลุ้นลุ้น ย้ายที่มาก็มาก็เข้าเลยนะครับ
เดี๋ยวก่อนนะคะไปใครหาเบ็ดก่อน อันนี้ปันก็เพิ่งจะย้อนเบ็ดลงไปค่ะ ยังไม่ได้เตรียมตัวเลย นี่ไซส์สวย
ใช้ใช้ได้อยู่ว้า ปาดมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอเคเดี๋ยวลองตกกันต่อครับ ปลาตอดปลาตอดแล้ว
โหคือคือคือมันค่อยๆจม มันค่อยๆจมทำไมมันจมไปแปลกๆอะ
ยังไม่
ตากล้องตากล้องไม่รู้เรื่องเลย
กล้องไม่ได้มองอ่ะสิแล้วก็ไม่บอกตากล้องด้วยว่าปลากิน
ก็ไม่รู้มันก็จ้องอยู่มันคืออะไรอะเพิ่งจะเฟี้ยงเอง
อ๋อเหรอ อุ้ยเฮ้ยใหญ่กว่าเมื่อกี้อีกนะ
เอ้า จริงปะ
จริงดิ
นี่นี่
นี่ใหญ่ใหญ่ใหญ่
นี่ ตัวนี้ก็ยังไม่ได้เก็บเลย
เออตัวแรกก็ยังไม่เก็บ
นี่ไซส์ใหญ่ สองตัวแล้วนะคะไซส์ใหญ่มาแล้ว ต้องตื้อต้องตื้อแบบนี้ต้องตื้อเท่านั้นถึงจะครองโลก
เดี๋ยวตากล้องไปหาที่ใส่ปลามาให้ก่อนนะ
โอเคเดี๋ยวมันจะตกอ่ะ
แล้วมันปานตกไปก่อนครับ
แต่ก็ไปเอาที่ใส่ปลามาให้ปันปันก็ได้เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนะคะได้สามตัวแล้วคือตอนแรกอะปันไม่ได้เอา สโวกมาก็คิดว่าเฮ้ยปลามันจะกินเหรอเพราะว่าตอนไปจุดแรกอะได้แต่ตัวเล็ก ก็เลยเดินลงมา ลองตื้อแป๊บหนึ่งไม่ถึงห้านาทีปลาก็มาเลยนะคะ โหไซส์สวยด้วย
โอ้ยเออนี่ตัวนี้ใช่ที่กิน ตัวเท่าๆกันเลยนะ
อืม
ใช้ได้เลย โอเค แต่กล้องก็เลยพลาดช็อตดีๆไปนะครับเพราะว่าไม่ได้ ไปเอาไอ้นี่มาที่ใส่ปลามา ให้ปันปัน เดี๋ยวมารอ
บางทีก็มันมีลมนึกว่าปลาต่อหรืออะไรเราก็ดูไม่ค่อยออก
โอเคเดี๋ยวเรามารอชมกันต่อ ลงปุ๊บต่อเลยอะ ครับต่อแล้วครับ ใจเย็นนะ โอ้มาแล้วมาแล้วโอ้โหสู้โอ้ยมาแล้วครับ โอ้ สวิงสวิงสวิง โอ้ย ต่อสวยอะตึ๊บตึ๊บตึ๊บปันปันไม่รอให้จมกระชากเลย
โอ้ยใจร้อน
เหมือนตัวแรกอะที่ว่ามันมันดึงไม่จมครับ
มันดึงไม่จม
อืม
เมื่อมันจะอมอะแต่มันก็ไม่ดึงให้จม
อืมนี่ได้ตัวแล้ว สนุกสนุก นี่ตัวก็ไม่ไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่ก็ตัวใช้ได้นะครับ
ห้านิ้วค่ะ
เออฝ่ามือฝ่ามือเลยครับ ต่อยคันหนึ่งแล้วนะครับ
ต่อใช่ไหม
ใช่ใช่ต่อยกำลังลากเหยื่อ
เนี่ยมันไม่จมอ่ะ ใจจริงของปันอยากจะดึงแล้วนะมันไม่จมอ่ะ
ไม่จบแล้วเหยื่อมันนิ่งแล้วเราใจเย็นๆดูก่อน ดูอาการไปเรื่อยๆ เอาเอาเอาโอ้
ว้าว
โอ้ยรู้เริ่มเรารู้แล้วครับว่าปลามันกินยังไงอะ
กินไม่จม
มันกินแบบเบามากเลยนะครับนี่ มันกินแบบมันไม่ดึงทุ่นให้จมอะ
ว้าวได้แล้ววันนี้ก็เป็นเจ้าแม่ปานีเจ้าแม่ปานีกลับมาแล้วนะคะ
เจ้าแม่ปานินกลับมาแล้วครับเฮ้
เก่งเวลาไม่ไม่ทันได้จมเลย ไม่ใช่แล้วใจจริงอยากจะดึงตั้งแต่แรกแล้ว รอให้จมไม่ไหว
ลมลมลมพัดไปทางพัดไปทางไหน
ลมลมลมไหน
เฮ้ยเฮ้ยจมจมจมเอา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 
เอา
โอ้โห
ลงปุ๊บโอ้โหกินเลย
แต่กล้องถ่ายอีกคันอยู่ <laughs> เอามันไปดึงจมอีกคันนึง
อุ้ยหลุดพอดีเลย
หลุดเลยเหรอ
หลุดพอดี
ท้องป่องเลยนะ
สวยสวย
อะไรกันเนี่ยแต่กล้องถ่ายอีกคันนึงไปกินอีกคันนึง
ตอนนี้อากาศก็เริ่มหนาวแต่ว่าเราไม่หนาวนะคะเพราะว่าเราใส่ชุด
หน้าหนาวเราจะไม่ลงน้ำนะครับ
ฮะ
แบบเปียกๆเราจะไม่ลงน้ำแบบเปียกๆเพราะเรามีชุดกันน้ำ
อ๋อ
ไม่ไหวเขาเขาก่อนตอนที่ไม่มีชุดนี้แบบ หนาวก็ต้องทนครับ
ปกติอะ มันจะมีลมแรงมากแต่ว่าวันนี้ลมไม่แรงเพราะว่าปันอยู่กลางภูเขาพอดี
เราอยู่ใต้ในหุบเขาไงลมมาไม่ถึง โอ้ยมีลากมีลาก พาไปไหนครับลูกพี่พาไปไหนครับพาไปไหนครับพาไปไหนครับ
อย่าไม่ อย่า
นี่ อ๋อพาไปไหน
ไซส์ก็เล็กลงเรื่อยๆแล้ว
เฮ้ยแต่มันยังอยู่ในเกณฑ์ที่เราใช้ได้ อ๋อต่อแล้วต่อแล้ว นี่มันลากกันเนี่ยใช่ไหม นี่บอกแล้วว่ามันลากนี่ ใส่ใส่เล็กลงไหม
เคยเล็กลง
<laughs> ใส่เล็กลงนะครับท่านผู้ชม อ้าวติดติดติด
เดี๋ยวตัวใหญ่ก็รอกินอยู่อย่างนี้มา
ใช่ดูบรรยากาศวันนี้นะครับ เราอยู่ในตามในเอ้ยเราอยู่ในท่ามกลางหุบเขานะครับ บรรยากาศ พร้อมกับลมหนาว บอกเลยว่าบรรยากาศดีครับวันนี้ แล้วเราไม่ได้อยู่กลางแดดด้วย อยู่ใต้ต้นไม้ ธรรมชาติที่ลงตัวครับ อุ้ยอุ้ย
โอ้ยทำไมไม่ช่วยกันดู
เออแต่กล้องก็ดูคันที่ปันปันเฟี้ยงคันไกลๆอยู่ เออ เห็นดึงขึ้นมาแล้วก็ช่วยกันดู
จมเลย โอ
แม่จมไป้เลยอะปะโถเอ้ย ต่างคนต่างไม่ได้มองเห็นอีกทีจมไปแล้วนะครับ
สนใจแต่คันที่ปลาไม่กิน
เออ สายใหญ่ด้วยนะ ตัวนี้ตัวใหญ่นะ ใหญ่เพิ่มขึ้นมาหน่อย เราก็ได้หลายตัวแล้วนะครับ ในปันปันโชว์ให้ดูหน่อยครับ นี่ นี่หกเจ็ดตัวนะ หกเจ็ดตัวแล้ว
ก็หลังจากที่ปันปล่อยตัวเล็กไปนะคะ
นี่เราเราบอกแล้วว่าเดี๋ยวให้ตัวใหญ่ เออเราปล่อยไปก่อนนี่นางก่อนที่จะได้ตัวใหญ่เนาะ เอา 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 เอ้ยอุ้ยอุ้ย สมน้ำหน้าปลาตีแขน
เฮ้ยเรามาด้วยกันเปล่าวะเราจะตีกันตายเนี่ย สมน้ำหน้าด้วย
ปลาตีแขนเลยฮะ โดนจุดก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
แต่ถ้า
ก็จะได้ดึงสนุกหน่อย ถ้า
แต่ถ้าไม่โดนจุด
ถ้าไม่โดนจุดก็จะเงียบไปเลยนะครับ อุ้ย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  เอาเอาไง ตอดแรงด้วย โอ้ย หู
ขอโทษขอโทษขอโทษรู้รู้แล้วรู้แล้วดึงเช้าไปหน่อย
ย
เช้าไปหน่อยเช้าไปหน่อย
ไม่ว่ากันไม่ว่ากัน เอาไหมเอาไหมเอาไหม เอาคันเล็กลากมาแล้วครับ ลากมาใกล้ด้วย จัดไหม
โอ
โอ้ปลานิลนี่เอง
้ต่ออยู่ต้องนานอือหือ นึกว่าปลาซิว
ตอดนานจนลืมไปเลยอ่ะ เราก็นึกว่าปลาซิวเนาะ
มันกินข้างๆไงก็นึกว่าปลาตัวเล็ก
ใช่ นี่ครับดู ตัวก็จะอยู่ในรุ่นรุ่นเดียวกันนะครับ ต่างกันนิดหน่อย โหยลมตีน้ำมาลมตีน้ำมาด้วยมองก็ไม่ค่อยเห็นทุ่นเลย เอาโดนโดนโดนอุ้ยหุย
โอ้ย
ไอ้ใหญ่
เอาอีกแล้ว นี่มันกินแบบนี้เหรอถึงไม่รู้อ่ะ
นี่มันกินแบบนี้ถึงไม่รู้พูดซ้ำอีกต่างหาก <laughs> พูดตามมันไปต่างหาก
ว้าวหลุดพอดีเลย
อ้วนนะ
ดีนะมีสวิง
เออ อ้วนด้วยเอ้ยจับดีๆเสียวว่ะ นั่นนั่น สนุกครับ นั่นกระตุกแรงด้วย นั่นแหละ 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 สุดยอดครับผม สมกับที่ลอยคอ รอคอยเอางงงง
เราไม่ทัน
<laughs> ตามมุกไม่ทัน
ไปเล่นตรงนู้น
ไม่ช่วยตบมุกให้เลย
แก่แล้ว
อู้ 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 อุ้ย อุ้ย ตัวใหญ่ดี ย่อนปุ๊บ ตึ๊บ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 เลยนะ
กินเลย
เออ
กินง่าย
โอ้ย สุดยอด สุดยอดเลยครับ เจ้าแม่ เอา เอา ไงครับ ยังไงครับ โอ้อุ้ย
อุ้ยหลุดเลย
โอ้โห
โอ้
หลุดเลย
หลุดเลย
ยังจมไม่ดีใช่ไหม
โอ้ไม่รู้ไม่จบ โอ้โห
เสียดายอะ
เสียดาย
โอ้ย เดี๋ยวมันพาฟุ้งหนี ใจเย็นๆ เอาไหม เอาไหม
ฉันรู้สึกเหมือนตัวใหญ่ด้วยนะ
เออเออตัว เอาในน้ำตัวใหญ่เสมอ
เอาเรื่องจริง มันดึงขึ้นอะเราดึงโอ้โห
เอาไหม เอาไหม ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร จมแล้ว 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 โอ้สวิง สวิง เฮ้ย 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 โอ้โห ไอ้เงือกแดง โอ้โห ปันปันกำลังเสียใจตัวที่ดึงแล้วหลุดนะครับ
<laughs>
เลยไม่ได้มองไอ้คันทางขวามือมันกินจนจมไปเลย
โหมันหลุดพอดีเลย
ดูดิ โอ้โห ตัวใหญ่อะ
หลุดในนี้พอดีเลยใช่ป่าวะใช่ป่ะเอ้ยไม่หลุดป่ะ
อืม เออ
หูยจมดีนะตากล้องเห็น
อะไรกัน เกือบจะหมดอะไรตายยากกับตัวที่หลุด <laughs> เอ้ย
ไอ้เวลาปลาหลุดชอบอะไรอวร
เออ ดีจับดีๆจับดีๆ นี่ โอ้โห
เหงื่อแดง
โอ้ยจับดีๆ ขอให้มันมาอีกตัวขนาดเนี้ย
ทำไมทำไมต้องจับดีๆเคยทำกลัวเคยทำปลาหลุดไหมถามสักคำสิ
เคยเคย เคย เคยต้องบอกว่าเคย
เคยทำปลาหลุดหรือยัง
แต่ก็เห็นว่าเคยอะ
เมื่อกี้หลุดยัง
หลุดไปแล้วไง
เออ
เออ หลุดคาไม้เบ็ดเลยอะ ก่อน คันนี้ก่อน
โอ้
เอาคันนี้ดีกว่า คันนี้ดีกว่า
ทำไมทำแบบนี้
จมสองคันพร้อมกันนะครับ มาเอาคันนี้ก่อนแล้วกัน เออ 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 โอ้โห โอ้โหโอ้ยใส่สวิงเร็ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โห ปลาตัวใหญ่ อืม
เอา เอา เอาให้มันได้สักตัวเถอะ ดีกว่า แห้วทั้งสองตัว
กี้ไม่โดน
เออ แล้วมันกินพร้อมกันอ่ะ ไอเราก็ทำให้เราลังเลนะ ก็เข้าใจอยู่ แต่กล้องก็เข้าใจอยู่ มันทำให้แบบ
เอาคันไหนดี
เออ แล้วใจก็อยากจะดึงทั้งสองคันไง สุดท้ายก็แบบ นั่นแหละ <laughs> ไม่ต้องพูดเยอะ รู้อยู่แล้ว ตัวใหญ่ดีเนาะ ตัวเนี้ย จบอุ๊
อุ้ย <laughs>
บอกมา
ดึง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 ปกติแต่ว่าปลาไม่ปกติ
หลุดใช่ไหม
ไม่หลุดไม่รู้กระชากแรงเกินมันไม่ได้รู้สึกว่ามันโดนปลา
ไม่ยายแก้ตัวนะ จะกล้องรู้ออกนะ จะต้องดูออกนะ ลักษณะเหมือนหลุดเลยนะ
<laughs>
อย่านะ เอาแล้วอ่ะ ต่อแล้วอ่ะ ต่อทุนคันเล็กซะด้วย เออ เออ นั่นไง บอกแล้ว บอกแล้ว นั่น นั่น ดิน ดิน ดินดินดิน
ทำปลาหลุดหลายรอบแล้วแต่กล้องอีก
สอง แต่กล้องนับได้สองนะครับ ถึงเขาจะบอกว่าหนึ่ง <laughs> นี่ ตัวเขาไม่ใช่เล่นๆนะ ไซส์สวยเลยทีเดียว เฮ้ย ต่อแล้ว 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 อ๋อ ดึงไหม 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 เออ โอ้ อุ้ย
สุดนะ
ปาฟาด เจ็บไหมนั่น ปาฟาดหน้าเลย ปาเอาตีห่าง ตีหน้า เอาห่างตีหน้าเลย <laughs> เป็นไงลูกพี่ ดีนะไม่โดนเงี้ยงมันทิ่มเอานะ ปวดนะ
เคยโดนแล้วเจ็บมือ
เออ เออ เอ้ย อู้ อู้ อุ้ย
สุดเลย
หลุดเลย
ต่อต้องนาน
ตอดนานเนาะ แล้วก็หลุดไปเลย โอ้ย จมสวย รออีกจังหวะหนึ่ง ของมันต้องมี อมแล้วมั้ง เฮ้ย เออ บอกว่าอมแล้ว อุ้ย อู้ ตกใจ
ทำไม
แต่ก็ตกใจเนื้อปลาหลุด จังหวะเชือกมันย่อนนะ ถึงกับต้องอุ้ยเลยอะ
หลุดพอดีเลย
นึกว่าปลาหลุดเมื่อกี้นี้
ลูกเดสโวพอดีเลยสวิง
อืม ก็ดี โชคดีไป สองคันนะ คันนู้นอีกคันนึงนะ เอาคันนู้นก่อนดีกว่า มันสั้นน่าดูเลยอะ
ปล่อยไว้ก่อนให้มัน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ให้มันตีปลาแล้ว
กระชากแรงเหมือนกันนะ
คันนี้ก็แรง
เอาคันไหนดีครับ คันนี้ก็อีกคันหนึ่ง อืม ไม่จมอ่ะ
บางทีก็เป็นปลาตัวใหญ่นี่แหละแต่ว่ามันตอดนาน
เออ มันตอดนานตัวใหญ่แล้วก็บางทีมันก็ตอดเหมือนตัวเล็กกันเนาะ
อืม ก็เลยเอาแน่เอานอนไม่ได้มันแบบยังจะดิ้นดิ้น
ใช่แล้วมันตอดอย่างเงี้ยทำไงได้อะอ้า
เออ
ดูดูดูที่ตอดแรงด้วยนะ กระชากลงไปเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
น่ะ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 น่ายังโดนอีกนะเห็นไหม
อุ้ย
นี่ขนาดทุ่นไม่จมมาเนี่ย
มีอะไรแปลก
เออ การมาตกปลาเนี่ยเราต้องเรียนรู้ทุกวันนะครับ <laughs> เรียนรู้ว่าปลามันกินแบบไหนกินยังไง มันกินไม่เหมือนกันทุกตัวทุกครั้งด้วย เรียนรู้กันได้ทุกวัน <laughs> นั่นนะเฮ้ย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 อุ้ย หูหู
เฮ้ยฉันควรจะดึงเมื่อกี้แล้วหรือเปล่า
ใช่ใช่จังหวะคนที่ดึงตั้งแต่เมื่อกี้แล้วจังหวะนี้ก็น่าจะดึงได้มั้ง
ยัง
อือหือ จะรอจนถึงอีกเมื่อไหร่ อืม โอเค
ตัวดับ
อืม เฮ้ย
ไม่รู้
มันกินทุ่นนอนเฉยเลย อ้าวอ้าวโดนโดนโดน
โอ
เออ้ โอ้ทุ่นนอนอมเหยื่อนี่เอง อ่า
อืมหลุดหลุดพอดีเลย
ท้องป่องเลยอะดูดิบีบแรงจนขี้แตกเลย
อ้วนเนี่ย
<laughs> ขี้แตกเลยอะ อุ้ย โอ้ปลากินนะครับลากไปที่ที่ก่อ เบ็ดก็ขันอ่อนเหลือเกินดู
เบออน
เออดึงไหมดึงไหม อือหืออือโอ้โหสู้โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โห ถึงว่ามันสู้แรงดีจัง
โอ้ตัวมันใหญ่
โอ้โอ้ดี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 
โอ้โห
เฮ้ยไอ้คันจมไอ้คันจม คันนี้จม ยังไงยังไงยังไง
จับถูกคันปะเนี่ยอุ้ย
ว้ายผิดคันแล้วมาแล้วแล้วมาแล้วทันไหมทันไหม ไอ้โดน เอ้า เฮ้ย เร็วโอ้โหคนละไซส์กันเลย อีกคันหนึ่งโหตัวใหญ่ตัวใหญ่ เราจะให้ปันปันใส่ถุงมือก่อน
ตอนแรกนึกว่าปลาช่อน
มันสู้ใช่ไหม
ใช่
คันมันอ่อนด้วยครับเนี่ย คันมันอ่อนแล้วมันโอ้โหมันสู้ดีจัด
พอได้ตัวใหญ่ก็มันจะเสียเวลาแบบนี้แหละ อันนี้อันนี้ตัวเล็กก่อน เอาตัวเล็กก่อน
แต่มันได้เยอะดีนะปลามันแบบ จะได้หมดแรงไปในตัวไง อือหือ เอาใส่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 ก่อนใส่ก่อน ดูดูตัวใหญ่ครับดูดูตัวใหญ่ ป๊อด
อืม
สู้ซะอืม หลุดพอดีเลย
โอ้หลุดพอดีเลยเนี่ย
โอ้โหยังใหญ่อะ
อืม
มา ใหญ่จริงๆ เล่นสะเบ็ดโค้งอะ ขามันอ่อนครับ
ต้องรีบเฟี้ยงก่อนเดี๋ยวมันจะหนี นี่นะคะปลาที่ปันตกได้ในวันนี้จุดเดียวนะคะโหวันนี้ต้องเรียกปันว่าเจ้าแม่ปันนี้นะคะหลังจากที่ปันไม่ได้ใช้คำนี้มานานค่ะนี่ไซส์ใหญ่ๆเลยนะคะนี่ได้เยอะเหมือนกัน ตอนนี้ก็เย็นมากแล้วนะคะปันก็ได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ปันปันนะคะและอย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจช่องป่าเขาเราธรรมชาติด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย